รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการภูมิสมดุลค่ะรายการที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะให้หันมาดูแลสุขภาพด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพในยุคปัจจุบันนะคะซึ่งเรื่องราวที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทยที่จะช่วยดูแลและยกระดับคุณภาพชีวิตวันนี้นะคะเราจะมีเรื่องของการปรับภูมิสมดุลนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะติดตามชมกันได้ในช่วงหน้าค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเรามาดูกันที่เรื่องของโรคตาเสื่อมนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นโรคที่เป็นกันเยอะนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นในกลุ่มที่อายุน้อยลงมากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะเนื่องจากมีการใช้สมาร์ทโฟนนะคะอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรือว่าการจ้องจอคอมพิวเตอร์นานๆนะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดจอประสาทตาเสื่อมก่อนวัยอันควรได้นะคะวันนี้นะคะปลายอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้ะปลา
ค่ะต้องเรียนถามอาจารย์ถึงโรคตาเสื่อมค่ะโดยธรรมชาติค่ะปัจจุบันนี้คือเกิดจากอะไรคะอาจารย์
ครับพอพูดคำว่าเสื่อม ก็คงจะคิดถึงว่าการใช้งานเยอะเกินไป
ค่ะ
และการใช้งานเยอะเกินไปก็เกิดขึ้นในผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุ
สูงวัยค่ะ
อายุมากขึ้นก็เสื่อมมากขึ้น แต่อย่างที่ปลาบอกเมื่อกี้นี้ปัจจุบันนี้ไม่ต้องสูงอายุแล้วแหละนะวัยรุ่นก็ตาเริ่มเสื่อมแล้ว
ค่ะ
เพราะใช้สมาร์ทโฟนนะฮะ
สมาร์ทโฟน
ไม่ว่าจะนั่งอยู่ในรถไฟใต้ดินหรือ บี ที เอส
ค่ะ
หรืออยู่ในระหว่างใน รถแล่นกลางถนนก็ใช้แต่ iPhone ยิ่งใช้เวลาที่มีการเคลื่อนไหวสายตาก็ต้องใช้มากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นตามันก็จะเสื่อมเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ค่ะ
ทีนี้ เดิมทีเนี่ยเราบอกว่าไอ้เรื่องของตาเนี่ยเป็นเรื่องของโรคนะเกิดขึ้นจากโรคอะไรได้อะไรเยอะแยะนะครับต้นเหตุมันมากมาย แต่ปัจจุบันเนี่ยนักภูมิคุ้มกันวิทยาเขารู้แล้วล่ะ ว่าโรคของในตาเนี่ยไม่ว่าวุ้นนั้นวุ้นตาเสื่อมก็ดีตาแห้งก็ดีต้อหินก็ดีต้อกระจกก็ดีม่านตาอักเสบก็ดีจอประสาทตาเสื่อมก็ดี
ค่ะ
หรืออาการอื่นๆเกี่ยวกับดวงตาก็ดี มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่า เรามีการสร้างภูมิคุ้มกันมากเกินไป คือเม็ดเลือดขาวมีการหลั่งสารที่ทำให้เกิดที่เกิดก่อให้เกิดการอักเสบ
ค่ะ
หรือที่เรียกว่า pro-inflammatory cytokine ภาษาฝรั่งนะฮะ
ค่ะ
เมื่อมันมากเกินไปมันทำให้เกิดการอักเสบทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ เมื่อเรารู้เช่นนี้ ถ้าเราสามารถทำให้กลับสู่ภาวะปกติได้ ทำให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสารปกติได้
ค่ะ
อาการเหล่านี้ก็จะตอบรับก็จะสามารถที่จะจัดการได้อย่างสะดวกสบายง่ายๆเลยใช่ไหมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราสามารถที่จะปรับสูตร แล้วไปไปลดอาการเสื่อมนั้น โดยการไปลดการหลั่งสารที่ออกมาจากเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันมากเกินไปให้กลับสู่สภาวะปกติ
ค่ะ
สารที่หลั่งมากเกินไปโดยทั่วๆไปนะครับ มันก็จะมีสาร interleukin วัน beta
ค่ะ
interleukin หก interleukin สิบเจ็ด
ค่ะ
ที เอ็น เอฟ อัลฟา แล้วก็ interferon gamma เมื่อเรารู้ว่าไอสารเหล่านี้คือต้นเหตุ ถ้าเราต้องการแก้ไขปัญหาเสื่อมของตา เราต้องลดสารเหล่านี้ลงมานะครับ
อืมค่ะ
เราก็พบว่าสูตรหนึ่งของเรานะครับ เราสามารถทำให้สารเหล่านี้ซึ่งเป็นสารที่ก่อให้การอักเสบลดลงชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เรามีการทดสอบนะในอาสาสมัครที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้เวลาเวลา สิบห้า วันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปรียบเทียบกับอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลแป้ง ซึ่งจะไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรเลยนะครับ แล้วก็วัดออกมาในวันที่ สิบห้า นะฮะเราก็จะพบว่าไอสารที่ทำให้เกิดปัญหาการเสื่อมนะฮะมันจะลดลงตามที่ลูกศรชี้ไอ้ลูกศรที่ชี้ก็ชี้ในผลที่ได้จากการวัดอาสาสมัครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
ค่ะ
ส่วนไอตัวสีชมพูอ่อนก็เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์แป้ง จะเห็นว่าผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จากการวิจัยของเรา มีสารที่มีปัญหาเนี่ยลดลงทุกกลุ่มทุกลงเกือบหมดเกือบเกือบทุกตัวเลยนะครับ
ลดลง ค่ะ
ที่ที่มากๆก็คือตัว ที เอ็น เอฟ alpha เนี่ยลดลงเหลือถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวนี้คือปัญหาตัวสารตัวนี้ถ้ามันมากไปคือตัวที่เป็นปัญหาหนักหนักมากๆ คนที่มีปัญหาจะมี ที เอ็น เอฟ alpha นี่สูงมากด้วยเหตุนี้ครับ เราก็จะสามารถเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ที่มีปัญหาดวงตา แล้วก็ถนอมดวงตาได้ด้วย เรายังมีสิ่งที่เราทำมาจากน้ำมังคุดนะฮะ
ค่ะ
เราจะมีการลดสารนะที่มีปัญหาตามที่ลูกศรชี้ลงไปชัดเจนมาก เปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลกินน้ำน้ำนี่ก็ใช้แทนด้วยสีสีเงินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่าสารมีปัญหาเนี่ยมันลดลงไป เพราะในการถนอมดวงตาเนี่ยก็เกิดขึ้นแน่นอนนะครับขณะเดียวกันก็จะมีการเพิ่มอีกตัวหนึ่งขึ้นมาไอ้ตัวสุดท้ายนะฮะ
อืม
ตัวที่เป็น interleukin สิบแปด
อันนี้เพิ่มใช่ไหมคะอาจารย์
เพิ่ม จากการดื่มน้ำมังคุดของเราวันที่ สิบห้า มันทำได้อย่างนี้
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นประการแรกทีเดียว อาการเสื่อมของดวงตามันจะหายไป อาการเสื่อมที่เกิดขึ้นต้อกระจกต้อหินวุ้นตาเสื่อมอะไรเนี่ยมันจะดีขึ้นจากการดื่มน้ำมังคุดแน่นอน
ค่ะ
แล้วแต่ตัว interleukin สิบแปดที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทีเดียวนะครับคือเดิมทีเนี่ย
อืม
เวลา จอประสาทตาเสื่อม เราต้องใช้ การฉีดสาร แอนตี้ ที เอ็น เอฟ เข้าไปในในลูกตา
อืมค่ะ
นะครับ เพื่อไปหยุด ไม่ให้มีเลือดไหลออกจากจอประสาทตา เพราะว่าถ้าจอประสาทตาเสื่อมเป็นจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียก
ค่ะ
หากมีเลือดไหลออกมาแล้ว เราจะบอด
อืม
ตาจะบอด
ค่ะ
นะวิธีการ ระงับไม่ให้มันเกิดขึ้นก็คือใช้สาร แอนตี้ ที เอ็น เอฟ เมื่อกี้นี้เราบอกว่าลดเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ แต่เขาจะใช้สารซึ่งเขาพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ฉีดเข้าดวงตา
ฉีดเข้าไปค่ะ
เพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดการการตาบอดจากจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียก ซึ่งเขาแต่ละครั้งมันก็ต้องเสียราคาเกือบเกือบแสนนะฮะ
อืม
ก็ฉีดไปเดือนหนึ่งอีกเดือนต่อมาหรืออีกสองเดือนต่อมาก็ไปทำอย่างนี้อีกนะฮะไม่ฉะนั้นแม้ตามันก็จะเริ่มมีปัญหาเห็นเห็นไม่ค่อยชัดเจนรูปก็จะบิดเบี้ยวไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งในเวลาอันสั้นนะตาก็จะบอดต่อมาเขาก็พบว่ามีการพัฒนาสารอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
สารที่อยู่ในระบบภูมิคุ้มกันของเราคือ interleukin สิบแปด นักวิทยาศาสตร์ของไอร์แลนด์ก็ประกาศผลสำเร็จว่าเขาสามารถใช้ interleukin สิบแปด ที่ฉีดเข้าตาเนี่ยมาฉีดเข้าเส้นแทน
อืม
เมื่อฉีดเข้าไปในเส้นแล้วเข้าไปในกระแสเลือดแล้วเขาก็จะสามารถป้องกัน
ค่ะ
จอประสาทเสื่อมชนิดเปียกเขาประกาศผลงานอันนี้ใน สองพันสิบสี่ เมื่อสองปีที่แล้วนี่เองนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าไงนะ
ค่ะ อันนี้เมื่อกี้มาขึ้น
เราดื่มน้ำมังคุด วันละสามร้อยมิลลิลิตรวันละขวดแก้วเนี่ยนะแบบเนี้ยต่อเนื่องสิบห้าวัน
แบบนี้ใช่ไหมคะ ขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
มันจะมีเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติปลาดื่ม
ค่ะ
ผมไม่ได้ดื่ม
ค่ะ
ปลาจะมี interleukin สิบแปดในปลามากกว่าผม
ขึ้นมา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำคัญไหม
ไม่ต้องฉีด ไม่ต้องเจ็บตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ไหม
อืม
ขณะนี้ไม่ต้องฉีดเข้าตา
อืม
ไม่ต้องฉีดเข้าเส้นก็ต้องบอกว่าอย่างนี้สารที่ฉีดเข้าเส้นยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา
ค่ะ อืม
นะเขาพิสูจน์แล้วทดสอบแล้วชัดเจนผลการวิจัยออกมาแล้วชัดเจน
ค่ะ
ว่า interleukin สิบแปดถ้าหากไปในเส้นป้องกันจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกได้แน่นอน
อืม ค่ะ
นะ แล้วอะไรเกิดขึ้นล่ะ น้ำมังคุดที่เราทำขึ้นมา
อืม
APCO Essence เนี่ย
ค่ะ
ปรุงด้วยสูตรที่เราต้องการให้มีการดูแลสุขภาพโดยการปรับภูมิสมดุลเนี่ยมันมีประสิทธิภาพอย่างเนี้ย
อืม
เพิ่ม interleukin สิบแปดขึ้นมา ให้ในร่างกายของเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบห้า นี่คือมรดกของชาติไทยถูกไหม
<chuckles> ค่ะ
ผมก็อยากจะชวนท่านผู้ชมซึ่งเป็นคนไทย ร่วมกันดีใจด้วยกันภาคภูมิใจ นี่คืองานวิจัยชิ้นแรกของโลกที่ยืนยันว่ามังคุดของเรา จะมีคุณสมบัติพัฒนาออกมาสามารถป้องกันจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกไม่ทำให้ เกิดโรคตาบอดได้
อืมค่ะ เป็นชิ้นแรกและชิ้นเดียวของโลกเลยนะคะอาจารย์
ครับแล้วเราก็ประกาศผลงานนี้ต่อสาธารณชน
ค่ะ ค่ะ
ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันสิบห้า
ท่านไหนที่ฟังแล้วมีข้อสงสัยนะคะ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่หมายเลขสายด่วนนะคะ หนึ่งหนึ่งห้าสี่ ค่ะ หรือว่าโทร ศูนย์สอง หกสี่หก สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะคะ หรือว่าอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลงานวิจัยของอาจารย์นะคะ ก็เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บิมร้อย ดอท คอม นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตราเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้ข้อมูลความรู้ดีๆกับเราในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ คุณผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่าและก็เบาหวานนะครับสามารถรับคำปรึกษาได้ที่ศูนย์รับปรึกษาปัญหาโรคข้อเข่าและเบาหวาน ทุกวันจันทร์และวันพุธที่บริเวณชั้น สามสิบ ของอาคาร เอ ไอ เอ Capital Center ถนนรัชดาภิเษกครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาไขปัญหาเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ ซึ่งขณะนี้ปลานั่งอยู่กับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation บิม นะคะ ซึ่งท่านเป็นประธานบริหารบริษัท เอเชียนไฟโตซูติคอล จำกัดมหาชน หรือว่า APCO ค่ะ ท่านศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตรา ก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์นะคะ ถึงสาเหตุของการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมก่อนค่ะ อาจารย์ว่าเกิดจากอะไรอะคะ
ครับในกลุ่มผู้หญิง ถ้าอายุ
อืม
ห้าสิบ ขึ้นหรือหลังวัยทองเนี่ย อาการเสื่อมจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็อาการปวดจะจะมีมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
ก็จะเป็นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะฮะก็ด้วยสาเหตุที่เขาก็ปรับเปลี่ยนฮอร์โมนนี่แหละนะครับ แล้วการที่มันเสื่อมก็เพราะมันเกิดขึ้นจากการใช้งานมากเกินไปนะครับ
อืม
บางคนอาจจะไม่ถึงวัยเลยก็เสื่อมได้แล้ว เพราะเนื่องจากว่ามีอาการใช้งานมากกว่าปกติ ในระหว่างที่เข่าเนี่ยทุกข้อทุกข้อเนี่ยมันจะมีกระดูกอยู่สองชิ้น
ค่ะ
นะมันจะมีกระดูกอ่อน
ค่ะ
ที่เป็นคล้ายๆกับฟองน้ำขัดไว้อยู่ เวลาที่เราขยับข้อมันก็จะไม่เจ็บถ้ามีฟองน้ำรองอยู่ ไอ้ฟองน้ำนั่นคือกระดูกอ่อนที่ฝรั่งเรียกว่า
ค่ะ
cartilage นะฮะหรือบางคนก็เรียกกระดูกผิวข้อนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นตัวดูดซับการกระแทกกระเทือน หรือการขัดกันของกระดูกสองข้อ ข้อเข่าก็เหมือนกัน เราจะมีกระดูกอ่อนอยู่ เวลาเราเดิน เวลาเราเหิน เวลาเราวิ่งนะฮะ ที่มันไม่เจ็บ มันไม่ขัดกัน ก็เพราะมีกระดูกอ่อนตรงเนี้ย หรือกระดูกผิวข้อตรงเนี้ยทำหน้าที่เป็นฟองน้ำไว้ พอเราอายุเยอะขึ้นนะฮะ หรือใช้งานมากเกินไป ไอ้กระดูกผิวข้อมันก็เสื่อม ก็เสื่อมเร็วๆขึ้น
ค่ะ
พอกระดูกผิวข้อเสื่อมปั๊บ มันกลายเป็นกระดูกสองข้อนี่มันขัดกันจริงๆแล้ว
อืม
ขัดกันก็ก็เจ็บกันแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
พอเจ็บปุ๊บมันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบ ไอ้ตรงนี้ความทรมานมันมา ก็ต้องหาทางวิธีการดูแลนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะหลายๆคนเนี่ยที่มีความเสื่อมของผิวข้อเนี่ยเขาแทบจะดำรงชีวิตอยู่แต่ละวันไม่ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
แต่ละวันนี่มีแต่ปัญหาแล้วก็เดินเหินก็ไม่ได้ จะออกไปไหนทีก็ต้องนั่งรถเข็น พ่อแม่ทั้งไอ้ผู้
คือใช้ชีวิตประจำวันลำบากขึ้นใช่ไหมคะค่ะ
ลำบากมากนะฮะ ก็เป็นภาระให้กับลูกกับหลานนะครับ
อืม
ก็ทำให้เกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นห่วงว่าลูกหลานจะลำบากต้องพาตัวเองออกไปข้างนอกอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเรื่องเหล่านี้เอ่อเราไม่เคยคิดเลยว่ามันจึงเป็นปัญหาหนักนะครับ แต่หลังจากที่เราเราได้ประสบพบกับคนที่มีปัญหาเหล่านี้เรารู้เลยว่า โอ้ ถ้าเราได้ช่วยคนเหล่านี้ ซึ่งเราได้ทำแล้วเนี่ย
ค่ะ
โอ้ มันมีความสบายใจอย่างมากมายมหาศาล เพราะว่ามันเหมือนกับพลิกชีวิตของคนที่เขาทรมานมากจริงๆ
ทีนี้ในเรื่องของการปรับภูมิสมดุลล่ะคะอาจารย์ มันมีความเกี่ยวข้องยังไงอะคะกับโรคข้อเข่าเสื่อมคะอาจารย์
โอเค คือเรื่องของภูมิสมดุลก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจว่าภูมิสมดุล จริงๆเราใช้คำว่าภูมิสมดุลเนี่ยเป็นคำย่อที่เราย่อมาจากภูมิคุ้มกันสมดุล
ค่ะ
นะฮะในหลักการก็คือว่า ถ้าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้ว เราจะไม่เป็นโรคอะไรเลย เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเรามีร่างกาย
ค่ะ
ที่มีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลทั้งนั้น เกิดขึ้นจากอะไร ควบคุมด้วยอะไร ก็ควบคุมด้วยเม็ดเลือดขาว ในร่างกายของปลาของผมของท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
จะมีเม็ดเลือดขาวอยู่ตั้งแต่ สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ด มากน้อยก็แล้วแต่กับคน ผู้ชายก็จะมีมากกว่าผู้หญิงหน่อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะของผู้หญิงนะผู้หญิงจะมี
ค่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชาย ก็ไม่ด้วยไม่ตกเป็นน้อยอกน้อยใจ เพราะว่า ตัวเรามันน้ำหนักน้อยกว่านะฮะ
ค่ะ
ตัวใหญ่น้อยกว่า หรืออยากจะให้มีเยอะๆ
มีมากไปก็ไม่ดีใช่ไหมคะอาจารย์
เพราะ เพราะว่าตัวมันจะต้องใหญ่ด้วยนะ
อ๋อ
<laughs> ก็เพราะในหลักการก็คือว่าใน
ค่ะ
สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ด ซึ่งเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะ ของเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราเนี่ย
อืม
คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาให้ดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลนะฮะ
อืม
แล้วภูมิคุ้มกันในสมดุลเกิดขึ้นแล้วร่างกายก็จะไม่เป็นอะไร เราเป็นโรคก็เพราะว่ามีความไม่สมดุลของภูมิคุ้มกันนะครับ
ค่ะ
ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าภูมิสมดุล มันมันปรับเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วทำให้เกิดอาการต่างๆได้ยังไง เรารู้ว่าในร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวหลายชนิดนะ
ค่ะ
มีเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งเรียกว่าเม็ดเลือดขาว T helper cell เม็ดเลือดขาวตัวช่วยหรือเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันนี่แหละ เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนวิธีการสกัดสารการหลั่งสารออกมาเพื่อจะดูแล ร่างกายโดยการไปสั่งเม็ดเลือดขาวตัวอื่นหรืออวัยวะอื่นๆให้ทำหน้าที่ปรับให้ร่างกายที่มีภาวะภูมิคุ้มกันไม่สมดุลกลับสู่ภาวะสมดุลได้ แล้วตรงนี้แหละเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันนี่แหละคือเม็ดเลือดขาวที่เราต้องพยายามคุยกับเขาต้องพยายามทำงานกับเขาวิธีการทำงานกับเขาเเราก็ใช้อาหารที่ที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยเราก็มีการสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งบกแล้วก็มาผสมกันให้เขาไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
อืม ค่ะ อืม
ภูมิคุ้มกันเหล่านี้สั่งให้เขาหลั่งสารบางตัวมากที่มากไปให้มันน้อยลงที่น้อยไปให้มันมากขึ้น ทีนี้กรณีของข้อเสื่อมนะฮะข้อเสื่อมเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่า
ค่ะ
ร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ย หลั่งสารภูมิคุ้มกันเยอะเกินไป
อืม เม็ดเลือดขาวหลั่งสารภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ หลั่งเยอะเกินไปพอหลั่งเยอะเกินไปเนี่ยแทนที่จะดีมันกลับไม่ดีนะภูมิคุ้มกันถ้าถ้ามันมีมันดีแต่ถ้ามากไปมันเริ่มทำร้ายตัวเราเอง
ค่ะ คือถ้าไม่สมดุลนี่คือไม่ดีแล้ว
ใช่
ค่ะ
มันก็เริ่มทำลายไอ้บริเวณที่เกิดการขัดกันทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้น
อืม
แล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือไอสารที่เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันมันหลั่งเยอะเกินไปเราต้องทำท่านที่ลดมันลงมาวิธีการที่เราทำเราก็ใช้สารที่สกัดได้จากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกซึ่งก็สารเป็นสารก็เป็นองค์ประกอบของเป็นพืชที่ปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเมื่อมันปลอดภัยเช่นนี้แล้วเราก็สกัดมันแต่เฉพาะส่วนที่มันทำงานกับเม็ดเลือดขาว ผสมกันแล้วก็บรรจุเข้าไปในแคปซูลนะครับแล้วก็ทำการทดสอบว่ามันทำงานกับเม็ดเลือดขาวอย่างที่เราปรารถนาหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ก็ให้รับประทานไปคนละสี่แคปซูลต่อวันต่อเนื่องกันสิบห้าวัน แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีการหลั่งสารที่มันมากเกินไปอย่างไรนะฮะแล้ววิธีการที่เราจะวัดว่ามันมากไปน้อยไปเนี่ยเราก็วัดเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
อาสาสมัครอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งใช้ยาหลอกใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งไม่มีอะไรเลยใช้แคปซูลแป้งนะ
อืม ค่ะ
กินแล้ววัดสองกลุ่มแล้วเราก็มาเปรียบเทียบกันว่าไอสารซึ่งทำให้เกิดปัญหาเนี่ยมีอยู่สามตัวนะคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด ทั้งสามตัวนี้คือสารซึ่ง เป็นสารสร้างภูมิคุ้มกันให้เราแต่กรณีมากเกินไปแล้วมันก็โจมตีเราเองตัวเราเองมันจะลดลงไปอย่างไรนะครับเราก็จะพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกันระหว่างสองกลุ่มแล้วกลุ่มที่รับประทานแคปซูลของเราเนี่ย
ค่ะ
มันจะลดตัวแรกลงไป เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ที เอ็น เอฟ อัลฟา จากร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ตัวที่สอง interleukin หก จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วตัวที่สาม interleukin สิบเจ็ด จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสามตัวเนี่ยคือต้นเหตุของปัญหาของอาการเสื่อม อาการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปเรื่อยๆเมื่อมันลดลงไปมากมายอย่างเนี้ยปลาคิดว่ามันจะดีขึ้นไหมล่ะ
อืม อาการปวดก็ต้องหายไปใช่ไหมอาจารย์
ใช่ แล้วก็
อ๋อ
ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
เลือดของทุกคนเหมือนกันหมดนะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าในการดูแลอาการต่างๆเนี่ยโดยใช้ ผลิตภัณฑ์ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ในตลาดยาเนี่ย บางทีมันอาจจะตอบรับไม่เหมือนกันเพราะบางคนทานรับประทานอาหารแตกต่างกันอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันการตอบรับอาจจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่เม็ดเลือดขาวของทุกคนเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้จากการดู ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของสารที่หลั่งออกจากเม็ดเลือดขาวอย่างไร เฉลี่ยแล้วออกมามันต้องใช้ได้กับทุกคนหมดไม่ว่าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไรก็ตาม
อืม มันเหมือนไปปรับที่ต้นเหตุจริงๆเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ครับ แล้วก็วิธีการที่เราไปปรับที่ต้นเหตุเราไปทำงานเป็นเลือดขาวนะ
ค่ะ
ธรรมชาติของเราแท้ๆนะแล้วเราก็ใช้อาหารนะซึ่งไม่ไม่ซึ่งปลอดภัยได้ผลข้างเคียงอยู่แล้วนะใช้ไปแล้วเพียงแต่ทำให้เม็ดเลือดขาวมันกลับสู่ภาพปกติอันตรายไหม ไม่มีทางที่เป็นอันตรายเลย
อืมไม่มีทางค่ะ
ผลข้างเคียงมีไหมไม่มีเลยนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เราอะไรมังคุด
อืม ฝรั่ง
งาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกมันปลอดภัย
ถั่วเหลือง ธรรมชาติหมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ธรรมชาติหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราบอกว่าเรานำมาจากสารที่เป็นธรรมชาติกินแล้ว แต่เมื่อมาผสมกันในสัดส่วนที่เราทำเนี่ยแล้วมันยังเป็นอันตรายได้ไหมอ้าวคนก็จะถามละ
อืม
เราก็ทดสอบอีกนะครับทดสอบต่อไปในกลุ่มระยะยาวเลยนะครับสี่คนห้าคนสิบคนสิบกว่าคน
ค่ะ
ระยะยาวบางทีก็เป็นเป็นเดือนเป็นปีก็ปรากฏว่าไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความมั่นใจว่า
ค่ะ อืม
สิ่งที่เราทำขึ้นมาจากอาหารเนี่ยถึงแม้ว่ามันผสมกันเพื่อจะเสริมประสิทธิภาพกันมากมายเนี่ยนะมันก็ไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆมีการดูต่อไปว่าเอาถ้ามันไม่มีอาการผิดปกติร่างกายแล้วเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปเป็นร่างไปไหมหรือเม็ดเลือดแดงจะเปลี่ยนรูปเป็นร่างไปไหม
ค่ะ
อย่างเช่นเคยกลมๆมันเคยบิดเบี้ยวไปไหม
อืม
เราก็ดูไอ้สันฐานของเม็ดเลือดเหล่าเม็ดเลือดเหล่านี้นะก็พบว่าไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
ไร้ผลข้างเคียง
แน่นอน
อ๋อ
ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า บางคนที่เป็นหนักๆอาจจะต้องไปผ่าเข่าแล้ว
อืม
เอ๊ะทำไมใช้ไปใช้ไปเขาไม่ต้องผ่าเข่าอีกล่ะ
อืม
เป็นไปได้ยังไงหรือ
ค่ะ
แล้วเมื่อเดิมทีมันกระดูกหมอนสองชิ้นมันขัดกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้มันหายอักเสบแล้วมันไม่ขัดกันอีกหรือนะฮะมันก็ต้องต้องขัดกันอีกถูกไหม
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่เราพบก็พบว่าสารที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยคือสารจากสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งจากบัวบกเนี่ย ต่างก็มีคุณสมบัติในการสร้าง กระดูกอ่อน
อืมเสริมสร้าง
อืม หรือกระดูกผิวข้อนะครับ
อ๋อค่ะ
ให้เกิดเป็นฟองน้ำขึ้นมาอีกทีไอ้ที่สึกไปเนี่ยกลับเข้ามาอีกนะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งข้อมูลตรงนี้เราไม่ก็มีงานวิจัยแล้วก็มีข้อเอกสารอ้างอิงว่ามันเกิดจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเมื่อฟองน้ำเกิดขึ้นมาดูดซับอาการขัดกันอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
อาการปวดก็จะไม่เป็นอีกแล้วนะครับ
อืม
แล้วคนที่เคยต้องไปผ่าเข่านะซึ่งเสียค่าใช้จ่าย เยอะมากนะฮะ
สูงมากค่ะ
เขาก็พบว่าเขาก็สามารถที่อยู่มีชีวิตอยู่ได้เท่าที่เราเห็นอยู่ ห้าหก ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่เห็นไปผ่าเข่าเลยนะฮะก็นี่คือสิ่งที่เรามั่นใจว่านี่จะเป็นวิธีการที่เราช่วยผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากหรือมีปัญหาคุณภาพชีวิตด้อยลงไปจากข้อเข่าเสื่อมที่ได้อย่างปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงที่สุดแล้วผมก็คิดว่าไอ้สูตรที่นักวิทยาศาสตร์ทำนี่นะครับ
ค่ะ
อยากจะมอบให้เป็นมรดกของสังคมไทย ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยและถ้าโอกาสดีๆเราก็อาจจะมีโอกาสสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติโดยการส่งไปจำหน่ายในต่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะอาจารย์ในการปรับภูมิสมดุลนะคะ ให้ดูแลผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะคะอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมช่วงหน้ากันเลยค่ะ